ดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มา ผ่อท่องเที่ยว การเกษตรกันครับท่านผู้ชม นี่ครับแหล่งท่องเที่ยวการเกษตรครับ ด้านปู๊นก็จะมี ร้านอาหาร สำหรับนักท่องเที่ยวที่ได้มา แอ่วมาชมกันนะครับ ด้านนี้ก็จะมีการเลี้ยงเป็ดครับท่านผู้ชม นี่ครับเลี้ยงเป็ด เอามาผ่อกันครับ ด้านเพก็จะ อ๋อ นี่จะเป็นพวกขายพวก ถัง ใส่ดอกไม้ครับ เดินไปผ่อครับว่ามีหยังหื้อเฮาผ่อพ่องนะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ก็จะมีบ่อน้ำเนื้อที่ประมาณ 1 ไร่นะครับท่านผู้ชม 1 ไร่ พอด้านเพก็จะเป็นพวก โอ้โห ไก่ครับ ไก่อยู่กับเป็ด อันนี้ไก่ โอ้โห ไก่พันธุ์แดงๆ เนี่ย บ่ฮู้ไก่หยังครับ อ๋อ ไก่พันธุ์ไข่ครับ เปิ้นจะเลี้ยงแบบ ง่ายๆ ครับท่านผู้ชม เลี้ยงแบบง่ายๆ ครับ เนื้อที่ประมาณสัก ความกว้างประมาณ 2 เมตร ความยาวประมาณ 4 เมตรครับ เลี้ยงก็ประมาณสัก 20 ตั๋วนี่แหละครับ เป็นไก่ไข่นะครับท่านผู้ชม เนี่ย การเลี้ยงไก่อารมณ์ดีนะครับ เขียนไว้อย่างนั้นครับ
มันไม่ใช่ทางนี้
เราจะพาท่านผู้ชมเดินไปผ่อครับว่า ด้านหน้าปุ้นเปิ้นมีหยังเฮาผ่อพ่องอีกนะครับ ด้านปุ้นก็จะเป็น อะไรเอ่ย ไปผ่อครับด้านหน้าว่ามีหยังเฮาผ่อพ่องครับ ด้านนี้ อ๋อ เป็นป่าสวยงามครับท่านผู้ชม ป่าสวยงาม ก็มีขาย ไม่เป็นไร <laughs> อาหาร นี่นะครับ ขวดละ 20 บาท เอาสตางค์ใส่ในกระป๋องนะครับ เพื่อจะเลี้ยงป่าสวยงาม ด้านนี้ก็จะเป็น นี่แหละครับ สระน้ำสวยงามมากครับ มีน้ำพุครับท่านผู้ชม อ๋อ นี่ก็เป็นบ้านพัก โอ้ บ้านพักนี่สวยงามมากครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นดอกแพงพวย โอ้โห สี รู้สึกว่าดอกแพงพวยนี่จะ ได้ปุ๋ยดีครับ ดูใบเขียวงามครับ นี่ครับ มีหลากสีครับ สีขาว โอ้โห สีม่วงก็นี่ก็จะเป็นต้อยติ่ง ปากับจะปาท่านผู้ชมไปผ่อแล้วครับ ว่ามีสิ่งอย่างงามๆ ด้านหน้าพ่องอีกนะครับ ไปผ่อเลยครับ โอ้ นี่เปิ้นจะขุดคูคลองครับท่านผู้ชม ขุดคูคลอง หื้อสามารถน้ำไหลวนไปได้นะครับ นี่ก็จะข้ามสะพานไปแล้วครับ อ๋อ มันไปแล้วครับ โอ้โห บรรยากาศก็ถือว่าร่มรื่นครับ ที่ผมมาถ่ายทำนี่ก็จังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่ก็เป็น เปิ้นเขียนว่าอะหยังก็ด้านหน้านะครับ นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ นี่จะเป็นคลองคูน้ำครับ เปิ้นขุดไว้นะครับ จะปลูกไม้ไผ่ตวย ปลูกต้นสนตวยนะครับ นี่ครับสะพานเนี่ยนะ นาข้าว อุโมงค์ต้นไม้ อันนี้พอครับ อุโมงค์ต้นไม้เป็นจะไดครับ โอ้ เปิ้นจะปลูกต้นไม้เป็นจะอี้ครับ เสร็จแล้วเปิ้นก็จะเอาฟางข้าวครับ โรย โรย โรยนะครับ เพื่ออะหยังผมก็ครับ ผมเดาแล้วครับว่าจะน่าจะป้องกันอันขี้ดินจะติดตี๋นติดเท้านะครับ เวลาเฮาปูอยู่ปั๊บนี่ ฝนจะตกฟ้าจะฮ้องจะใดก็สามารถที่จะเดินไปได้นะครับ ปื้นต้นไม้นี่เปิ้นก็จะปลูกต้นไม้กินได้พ่อง ต้นไม้ป่าพ่องอีกนะครับ บรรยากาศครับ ด้านเพก็ขวามือของท่านผู้ชมก็จะเป็นนาข้าวครับ โอ้โห นาข้าว รู้สึกนาข้าวจะเป็นนาข้าวเตี้ยนะครับ สูงประมาณ 40 เซน 50 เซนเนี่ยครับ ข้าวนี่นะครับ บ่สูงเหมือนภาคเหนือบ้านเฮาครับ คงจะใช้วิธีเครื่องเกี่ยวนะครับท่านผู้ชม ผมว่าเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นเอาเครื่องเกี่ยวนะครับ ด้านปุ้นก็มีนักท่องเที่ยวเปิ้นมา <laughs> ถ่ายรูปถ่ายหยังครับ นี่ครับ ผ่อบรรยากาศ นี่ก็จะเป็นต้นสะเดา นี่ก็เป็นต้นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ภาคกลางนี่ แถวๆ นี่เปิ้นจะต้นบ่ใหญ่นะครับท่านผู้ชม อย่างสูงสุดก็จะประมาณเท่าหัวแม่มือเนี่ยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะออกกันไปแล้วครับ เดินไปแล้วครับ เพื่อจะไปถ่ายรูปเซลฟี่ เดี๋ยวผมคงจะเก็บบรรยากาศด้านหน้าแหมกำนะครับ อันนี้ฟาร์มหยังก็ คุณผู้หญิง ลืมจื่อแล้วเนาะ และนี่ก็เป็นอุโมงค์ต้นสนนะครับ นี่ต้นสนจะปลูกแถวๆ คันดินเนี่ยครับท่านผู้ชม คันดิน ลมเย็นสบายเหมือนกันครับ ลมโกกดีครับ ด้านหน้าพวกก็จะมีตี้พักผ่อน แล้วก็มีตี้ขายเครื่องดื่มครับ จะเหมือนตำส้มอย่างมื้อนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> คุณครูผู้หญิงว่าอย่างว่าผมก็บ่ได้ยิน <laughs> ผมคงจะปิดคลิปไว้เต้าอี้นะครับท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไป สวัสดีครับ